ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยก็ดีครับนี่สับตะไคร้ครับ เฮ้ย กล่องอะไรวะน่ะ สาวที่ไหนแอบชอบไอ้มนุษย์แล้วส่งของขวัญอะไรมาให้ปะวะ แล้วทำไมไม่มาให้ดีๆอะครับ โยนมาทำไม ก็เขินไง feel แอบรักอะเฮ้ยไหนดูดิไอเราก็เหล่ท่อซะด้วยหล่อเท่เว้ยเฮ้ยลองเปิดดูดิไอ้มนุษย์ <laughs> เรียบร้อย ปิด job เฮ้ยเป็นไงกันบ้าง เป็นไรเปล่า โอ้ยทำไมต้องยื่นกล่องมาเปิดตรงนี้ด้วยวะเนี่ยเต็มๆเลย โชคดีที่ผมหลบทัน ความไวเป็นเรื่องของปีศาจพอดีโจทย์เยอะว่ะเลยต้องระวังตัวหน่อยใครส่งมาวะเนี่ยเกือบไปแล้วเกือบอะไรไข่ดำหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาน่าถือว่าฟาดเคราะห์ไอ้มนุษย์มันฉลาดกว่าที่เราคิดทีนี้มันคงระวังตัวมากขึ้นแน่ๆรีบกลับไปรายงานซอก่อนดีกว่าเราต้องวางแผนให้รัดกุมกว่านี้ก่อนค่อยมาเล่นมันใหม่ไป หน่อย เหยาะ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 เสร็จแน่ <laughs> เฮ้ยอร่อยเว้ยเฮ้ยหมดแก้ว เจ้มจนเฮ้ยเราก็ชงกาแฟเหมือนทุกวันนี่หว่าทำไมวันนี้มันโคตรอร่อยเลยวะเนี่ยอะไรกันวะเฮ้ย เว้ยเฮ้ยเย้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียดโอ้ยดีนะไข่ไม่แตก
เฮ้ยเฮ้ย เงยเหมือนตึบ
เงย ดีนะเบรกทันเปลือกกล้วยมาไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่สำเร็จอีกแล้ว
เปลือกช้ำหมดแล้วจะเอาที่ไหนใส่อ่ะทีนี้
เฮ้ยไม่ต้องใส่เย็นดิเว้ย เฮ้ยต้องเล่นของหนักเฮ้ยไอ้มนุษย์ เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยช่วยด้วยเว้ยช่วยด้วยขออาวุธป้องกันตัวหน่อยเร็วเร็ว คุณเวเฟอร์กับมนุษย์จะดวลกันแล้วครับ
เฮ้ยงานนี้มีเจ็บตัวแน่นี่ไม่ใครก็ใครอ่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเว้ย มันคือการต่อสู้ในวิถีของลูกผู้ชาย โอ้โหส่งเสริมอีก เฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ซ่อมบ้านอีกหรอกย่า มาเด้เอาวะ เออ โอ้ย โอ้โหรับจบไว้เองไม่ให้เจ็บทั้งสองฝ่าย
โคตรเท่อะ แม่ขาหนูรักเขาเฮ้ยกรี๊ด
ทำไมแกรีบร้อนลงมือจังวะก็บอกให้กลับไปวางแผนกันก่อนไงแล้วไงห้าวลุยเดี่ยวจนพลาดแล้วพลาดอีกแบบนี้วะเนี่ย ฉันอยากรีบล้างแค้นให้ซอซอจะได้หมดเรื่องที่ค้างคาในใจสักทีรอยยิ้มของซอจะได้กลับคืนมาอีกครั้งทำไมทำเสียงนุ่มชักทำแม่งทำแม่งเฮ้ย นี่แกคิดอะไรกับซอปะเนี่ย ซอเป็นเจ้านายพวกเรานะเว้ย แกไม่ใช่ big ass อย่าเล่นของสูงจะดีกว่า ฉันเข้าใจว่ามันยากที่จะหักห้ามใจ ก็สอของพวกเราอ่ะมีเสน่ห์ชวนหลงไหลออกขนาดนั้น สวย สง่า เซ็กซี่ ขยี้ใจในตาดุแต่ดูเคลิบเคลิ้มในเวลาเดียวกัน การพูดการจาใช้น้ำเสียงเล็กแหลมตะมุตะมิ แต่มีพลังและความเด็ดขาดบาดหัวใจ ตาคม ผิวเนียนอมชมพูสว่างสดใสกลิ่นสตรอเบอรี่งี้หอมฟุ้ง เฮ้ย ทีแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่เองบิวซะจนคิดจริงแล้วเนี่ย อ้าวนั่นไง ไอ้เนรคุณ ก็เพราะเองแหละบรรยายซะ ถ้าสอรู้เรื่องนี้เข้าเองซวยแน่ เออ ทุกการลงใจมีความเสี่ยงอยู่แล้วเว้ย ไอ้มนุษย์เสียงใครบ่นอะไรข้างนอกวะ ไปดูดิ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะเขากลัว โอ้โห มาปอดตอนนี้อีกทีเมื่อกี้ทำเฟี้ยว